หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 2 ประจำวันพุธที่ 19 พฤษภาคม 2564 รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูญพันธ์วัฒนวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าผิดคาดเลยทีเดียวนะครับ หลังจากเมื่อวานเนี่ยผมเห็นตัวเลขการติดเชื้อรายวันเนี่ยลดลงต่ำกว่า 2,000 รายต่อวันนะครับ เป็นครั้งแรกในรอบ 6 วัน ในขณะที่ตัวเลขของผู้ที่รักษาหายแล้วกลับบ้านนะครับ ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็มากกว่าตัวเลขการติดเชื้อรายวันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูในเชิงของสมการแล้วนะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีนะ ก็เลยคิดว่านักทุนสถาบันเนี่ยน่าจะต้องรีบกลับมามี position เพื่อลุยหุ้นขนาดใหญ่กันแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเอาก็จริงวันนี้เนี่ยหุ้นใหญ่เนี่ยไปไม่เป็นเลยนะครับ กลับกลายเป็นว่าวันนี้หุ้นขนาดเล็กสามารถ perform ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้หน้าหุ้นมันถึงยังเป็นหุ้นขนาดเล็กนำตลาดอยู่ในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดลบไป 4 จุดนะครับ ปิดที่ 1,562 จุด ปรับตัวลง 0.3% ใกล้เคียงกับอาเซียนนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นการปรับลงแรงกว่าในเอเชียโดยเฉลี่ยนะครับ วันนี้เอเชียโดยเฉลี่ยติดลบประมาณสัก 0.1% นะครับ สำหรับประเด็นสำหรับตลาดหุ้นในเอเชียนะครับ ก็ยังไม่มีประเด็นอะไรใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังเฝ้ารอคอยประเด็นจากสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งตอนนี้เรารอฟังอยู่ 3 ประเด็นนะครับ อันที่1ก็คือเรื่องของรายงานการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในรอบก่อนนะครับ ทุกคนก็อยากจะดูว่าประธานเฟดนะสาขาต่างๆ แล้วก็ประธานเฟดเจอโรมพาวเวลเนี่ยมีมุมมองต่อเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องเงินเฟ้อยังไงนะครับอันที่2ทุกคนก็กำลังเฝ้าดูว่าตอนนี้ประธานเฟดสาขาต่างๆก็จะเริ่มออกมาให้ถ้อยแถลงนะครับมุมมองกับเศรษฐกิจในพื้นที่ของตัวเอง รวมถึงมุมมองในเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของ QE ด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นที่3ทุกคนก็กำลังเตรียมรอดูนะครับตัวเลขสำคัญก็คือ PCE นะครับซึ่งจะรายงานออกมาในวันศุกร์หน้านะครับซึ่งตัวเลขตัวนี้เนี่ยจะสามารถเอาไปคำนวณตัวเลขของเงินเฟ้อได้นะครับซึ่งเฟดเนี่ยเขาจะใช้ตัวของ PCE เป็นสำคัญในการตัดสินใจในเรื่องของแนวนโยบายทางด้านการเงินนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการประชุมเฟดรอบถัดไปคือวันที่ 15-16 มิถุนายนเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาไอ้ทั้ง3เรื่องพวกนี้แหละฮะเรื่องของรายงานประชุมก่อนหน้าเรื่องของถ้อยแถลงของประธานเฟดแต่ละสาขา รวมถึงตัวเลข PCE เหล่านี้นะครับมาประกอบกันแล้วใช้ในการตัดสินใจว่าจะดำเนินนโยบายทางการเงินต่อไปในลักษณะไหนนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าประเด็นเหล่านี้ยังคงเป็นประเด็นที่รอคอยอยู่ข้างหน้ามันก็เลยไม่ได้ส่งผลต่อตลาดหุ้นมากนักนะครับเพราะงั้นส่วนใหญ่ตลาดหุ้นในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวไปตามปัจจัยของตัวเองนะครับโดยในบ้านเราเองเนี่ยก็ยังคงเน้นหนักในเรื่องของโควิด -19 นะครับซึ่งวันนี้นะครับรายงานผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 3,394 รายนะครับพอแยกแยะออกมาก็จะเห็นว่าเป็นการติดเชื้อที่เกิดขึ้นในเรือนจำอยู่ที่ 1,498 รายในขณะที่การติดเชื้อนอกเรือนจำเนี่ยอยู่ที่ 1,896 รายนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้รายงานตัวเลขอยู่ที่ 1,793 เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการติดเชื้อนอกเรือนจำเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเริ่มเด้งขึ้นเบาๆก็อาจจะทำให้ตลาดเริ่มมีเรียกว่าผิดหวังกันพอสมควรนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับแม้ว่านะครับผู้ที่ รักษาหายแล้วกลับบ้านจะยังคงทำได้ดีนะคือเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อวันนี้เนี่ยรายงานอยู่ที่ 4,450 รายนะครับซึ่งจะเห็นว่ามันมากกว่าการติดเชื้อใหม่นอกเรือนจำถึง 1,896 รายก็เรียกว่าห่างกันพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปเทียบกับจำนวนผู้ป่วยสะสมในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 88,000 รายนะครับเพราะงั้นถ้าเอาส่วนต่างเนี่ยหารกันน่ะก็อาจจะเห็นคร่าวๆว่ากว่าจะเคลียร์คนหมดได้เนี่ยก็จะอาจจะใช้เวลาอีกประมาณสัก 44 วันนะครับถ้าไม่มีการระบาดที่รุนแรงไปมากกว่านี้นะครับเพราะจะเห็นว่าโครงสร้างของตัวเลขรายงานโควิด -19 ในวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่เป็นโครงสร้างที่ดีนักทีเดียวนะครับอาจจะแค่ว่าไม่แย่อะไรรุนแรงมากนักแต่ก็ยังไม่ถือกับดีมากนะครับก็เลยทำให้ตลาดอาจจะรู้สึกว่าผิดหวังกันไปสักนิดหนึ่งครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของข่าวว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังพิจารณาเรื่องของพระราชกำหนดเงินกู้นะครับอีก 700,000 ล้านบาทนะครับก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการออกมานะครับแต่ก็เริ่มแพลมๆออกมาในหน้าข่าวแล้วนะครับก็อาจจะมองว่าอาจจะไม่ได้ช่วยให้เศรษฐกิจมันฟื้นอะไรรุนแรงมากนักนะครับนักวิเคราะห์ก็บอกว่าเป็นเรื่องของการประคองไม่ให้เกิดดาวไซด์มากเกินไปในภาพของเศรษฐกิจในเชิงลบแค่นั้นเองนะครับ คราวนี้มาดูการเคลื่อนไหวของ SET Index นะครับตอนเช้าเนี่ยเราเห็นที่ญี่ปุ่นปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะก่อนตลาดเปิดเนี่ยติดลบไปเกือบ 2% นะครับประเด็นหลักๆของที่ญี่ปุ่นก็คือเรื่องของการติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยก็ยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นกังวลมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์อินเดียนะครับมีการแบนนะครับคนที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียเนปาลปากีสถานนะครับแล้วก็ล่าสุดบังคลาเทศมันดิฟศรีลังกาโอ้โหกลัวกันมากเลยนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับตัวลงแรงนะครับพอเราเห็นญี่ปุ่นลงแรงแบบนี้สงสัยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับตลาดหุ้นบ้านเราก็เปิดกระโดดลบไปประมาณ 5 จุดนะครับเปิดที่ 1,561 นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันก็บ้านเขาไงมันก็ไม่ใช่บ้านเราบ้านเราก็ไม่ได้ลงแรงอะไรมากนักนะครับก็เป็นภาพของการไซด์เวย์ไปตลอดทั้งวันนะครับโดยวันนี้นะครับจุดสูงสุดอยู่ที่ 1,569 แล้วก็จุดต่ำสุดอยู่ที่ 1,558 นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของ Set Index เนี่ยก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เรามองไว้นะครับกรอบล่างคือ 1544 กรอบบนคือ 1593 นะครับเพราะฉะนั้นกรอบนี้ก็คือกรอบที่การติดเชื้อวันละ 2,000 คนบวกลบแล้วก็รอเรื่องของวัคซีนที่กำลังทยอยเข้ามาเพราะฉะนั้นกรอบนี้ก็ยังคงทำงานได้นะครับ คราวนี้มาดูหุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกวันนี้นะครับกลับกลายเป็นหุ้นขนาดกลางนะวันนี้ดูโฮมปรับตัวขึ้นถึง 12% นะครับหลังจากราคาเหล็กในตลาดโลกนะเริ่มยืนได้นะครับหลังจากปรับฐานกันลงมา 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ดูโฮมเด้งขึ้นมานะครับคนก็คาดหวังว่างบไตรมาส 2 ของดูโฮมก็น่าจะทำได้ดีต่อถ้าเกิดว่าเหล็กมันยังยืนได้นะครับก็อย่าลืมนะดูโฮมก็มีคู่หูเช่นกันก็คือ Global เหมือนกันนะวันนี้ Global ก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Kerry Express นะครับวันนี้ปรับตัวขึ้น 6% นะครับหลังจากมีข่าวว่า Gulf Holding นะครับตอนนี้เข้ามาถือหุ้นKerry Express แล้วนะครับเป็นอันดับ3นะครับที่ 2.8% ซึ่งอันนี้ก็แปลกนะจริงๆ Kerry Express เนี่ยงบก็ออกไปแล้วออกมาต่ำคาดประชุมนักวิเคราะห์ก็ประชุมไปแล้วนะครับสังเกตดูหลังจากประชุมนักวิเคราะห์หุ้นก็ไม่เด้งนะหุ้นก็เป็นภาพของการซึมลงซึมลงแต่แปลกตรงที่ว่าพอมีการรายงานข่าวว่ามีผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามาที่มีหน้ามีตาที่ทุกคนเชื่อมือกลับกลายเป็นว่ามันสามารถทำให้หุ้นเด้งได้นี่ก็แปลกนะประเทศเราเนี่ยมันทำให้เห็นว่านักลงทุนน่ะมีความเชื่อมั่นในตัวบุคคลมากกว่าโมเดลธุรกิจนะอันนี้ก็แปลกดีนะครับส่วนตัวที่3นะครับก็จะเป็นตัวของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับวันนี้ปรับตัวขึ้นถึง 6% นะครับก็มีรายงานข่าวกันออกมาว่ายอดการติดเชื้อโควิดในไตรมาส2เนี่ยเรียกว่าพุ่งถล่มทลายเลยนะครับเรียกว่าน่าจะทำให้งบไตรมาส2ออกมาดีมากๆนะครับก็เลยทำให้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปรับตัวขึ้นมานะครับ ส่วนหุ้นที่กดดันตลาดในเชิงลบวันนี้นะครับเท่าที่ดูนะครับเป็นชุดเรียกว่าเบญจภาคีนะครับไม่ว่าจะเป็นปูนใหญ่ปตท.สผ.ปตท.ตัวแม่ไทยพาณิชย์กสิกรไทยแอดวานซ์คือชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุดเบญจภาคีเลยเป็นชุดที่นักทุนต่างชาติเนี่ยใช้ในการลงทุนในบ้านเรานะเพราะงั้นวันนี้เดาเลยว่าต่างชาติขายแง่ๆนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มปรับตัวลงนะก็คือสายคริปโตนะครับตอนนี้สายคริปโตบ้านเราเนี่ยผมต้องบอกว่าต้องแบ่งออกเป็น2สายสายที่1คือสายที่ลงทุนในคริปโตนะครับก็จะเป็นหุ้นอย่างบรูคนะฮะวันนี้ปรับตัวลง 13% แล้วก็แสนสิรินะครับที่จะไปลงทุนนะครับในตัวของบริษัท XPG นะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะไปลงทุนในเรื่องโทเค็นอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรับตัวลง 6% เพราะจะเห็นว่าสายลงทุนปรับตัวลงนะครับแต่ว่าสายที่จะเป็นคนให้บริการนะครับให้บริการการทำ ICO ให้บริการในเรื่องของการเทรดในอนาคตกลับยังคงยืนได้ดีนะวันนี้ XPG เนี่ยปรับตัวขึ้น 6% นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นว่าหน้าหุ้นวันนี้นะครับยังคงเป็นหน้าหุ้นที่นักลงทุนต่างชาตินะครับยังคงขายอยู่อย่างหนักหน่วงนะครับในขณะที่ตัวเลขของโควิด -19 เนี่ยมันยังไม่ได้ดีพอมากนักนะครับมันก็เลยทำให้นักทุนสถาบันยังไม่กล้าที่จะไล่หุ้นขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ ส่วนผู้เล่นในตลาดวันนี้นะครับนักทุนสถาบันก็ซื้อติดต่อกันเป็นวันที่2นะครับวันนี้มือลั่นไปนะครับซื้อไป 1,600 ล้านบาทรวม2วันซื้อไป 2,200 ล้านบาทนะครับส่วนนักทุนต่างชาตินะครับยังคงเหยียบมิดนะครับเรียกว่าขายติดต่อกัน7วันติดๆเลยนะครับวันนี้ขายไป 2,395 ล้านบาทรวม7วันเนี่ยขายไป 15,358 ล้านบาทแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของนักทุนสถาบันนะครับก็อาจจะ อ่านได้ว่าในเมื่อตัวเลขของโควิดเนี่ยมันยังไม่ใสมากนักนะครับแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเลขจะออกมาดีมากเลยนะครับหลุด 2,000 มันอยู่ 1,700 กว่าๆแต่พอวันนี้มันเด้งปั๊บก็เริ่มชักลังเลละนะครับก็เลยยังไม่กล้าที่จะไล่หุ้นมากนักนะครับส่วนนักทุนต่างชาตินะครับก็เขาก็ตามเรื่องของโควิดบ้านเราอยู่ห่างๆในขณะที่ประเด็นเรื่องของ MSCI Rebalance เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับซึ่งสุทธิแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเงินจะออกจากบ้านเราประมาณ 10,000 ล้านบาทนะครับงั้นนักทุนต่างชาติส่วนใหญ่เวลาเขาลงเนี่ยเขาลงเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย Index Fund เขาก็ไม่รีบที่จะซื้อมากนักเพราะว่าซื้อไปก็โดนปาอยู่ดีนะครับก็อาจจะรอให้ MSCI Rebalance เสร็จก่อนในวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ ส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 83,533 ล้านบาทนะครับก็ปรับตัวลงถึง 15% นะครับก็หุ้นขนาดใหญ่พอไปไม่เป็นนะก็เทรดกันไม่ไหวเลยทุกคนก็ไปหาหุ้นขนาดเล็กกันหมดนะครับผมก็เลยไปโพสต์ในแฟนเพจน้าแดงคุยนักลงทุนว่าเอ๊ะทำไมหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันไม่มีเสน่ห์แล้วเหรอทำไมเพื่อนๆไม่เทรดกันนะครับก็ได้คำตอบมามากมายนะหลายๆท่านก็บอกว่าโอ้ยหุ้นใหญ่นะเอะอะก็ทุบเอะอะก็ short ถือแล้วก็ท้อเหลือเกินไปหา cash flow จากหุ้นขนาดเล็กดีกว่านะครับบางท่านก็บอกอู้รำคาญนะต่างชาติขายอยู่ได้นะครับบางท่านก็บอกโอ้ MSCI มันยังไม่เสร็จนะก็รอให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมันก็เลยทำให้หุ้นขนาดใหญ่วันนี้อาการก็เลยเรียกว่าถูกหมางเมินจากตลาดไปทุกคนก็ไปซิ่งหุ้นเล็กกันก่อนดีกว่านะครับ ครับแล้วก็มาสู่ประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับประเด็นในต่างประเทศนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการที่ประธานเฟดสาขาต่างๆจะเริ่มทยอยออกมาให้ความเห็นให้มุมมองกับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของนโยบายการเงินต่างๆก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับซึ่งผมเดานะว่าส่วนใหญ่ควรจะพูดว่าเฮ้ยยังไม่พร้อมนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเพิ่งฟื้นไม่เป็นไรเงินเฟ้อนิดหน่อยนะครับแลกกับเศรษฐกิจที่ฟื้นเราน่าจะตรึงเรื่องของนโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไปอีกหน่อยดีกว่านะครับอันนี้ผมเดามันน่าจะเป็นลักษณะนี้นะคือถ้าเกิดหลายๆคนออกมาในโทนนี้นะครับก็ น่าจะเริ่มสบายใจได้ว่าในการประชุมเฟดนะครับกลางเดือนหน้านะก็น่าจะยังไม่มีการส่งสัญญาณในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะอันนี้เดานะก็ค่อยๆทยอยนะครับไล่ฟังแต่ละคนไปแล้วกันนะครับส่วนประเด็นที่2นะครับผมว่าประเด็นเรื่องของฟันฟลอว์พวกนี้ยังคงเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับนักลงทุนต่างชาติหลังจากขายไป7วันทำการไม่รู้พรุ่งนี้จะมีวันที่8หรือเปล่าในขณะที่นักลงทุนสถาบันเองแม้ว่าจะเริ่มซื้อได้2วันทำการนะแต่สิ่งที่สังเกตเห็นวันนี้คือแม้ว่าสถาบันจะซื้อถึง 1,600 ล้านบาทแต่ก็เอาไม่อยู่ไงนะครับยันไม่อยู่นะฮะตลาดหุ้นก็ลงอยู่ดีนะครับก็อันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าหน้าหุ้นพวกนี้นะสงสัยก็ต้องยอมนะว่าหน้าหุ้นอ่ะมันคงจะไปในลักษณะของหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของรายย่อยนะครับในการ drive นะครับส่วนขนาดกลางเนี่ยผมก็เดาว่ากองทุนต่างๆที่เป็นสายอัลฟานะหาผลตอบแทนที่มากกว่าตลาดก็จะไปเล่นหุ้นขนาดกลางกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างนะว่าหุ้นขนาดกลางที่แนวโน้มกำไรจะออกมาดีในไตรมาสถัดไปไตรมาส2น่ะน่าจะได้รับความสนใจนะอย่างในเคสนี้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าคนเริ่มมองข้ามช็อตว่าไตรมาส2น่าจะดีเช่นเดียวกันกับในเคสของดูโฮมและอาจจะรวมถึง global ด้วยนะก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เริ่มสะท้อนเห็นแล้วว่าไตรมาส2ก็น่าจะดีต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหน้าที่ของเพื่อนๆนะครับที่จะเทรดหุ้นขนาดกลางนะเพื่อนๆก็ต้องไปหาดูนะว่าหุ้นอะไรที่งบไตรมาส1ดีแล้วไตรมาส2ดีต่อพวกนี้แหละน่าจะเป็นที่หมายปองของนักทุนสถาบันที่เป็นสายอัลฟานะครับ ดังนั้นนะครับในภาพใหญ่นะฮะกรอบการเทรดที่ 1,544 ถึง 1,593 นะก็ยังคงเป็นกรอบที่สามารถเทรดได้นะครับถ้าเกิดว่าการติดเชื้อยังอยู่ระดับ 2,000 คนบวกลบต่อวันแล้วก็วัคซีนมันจะทยอยมาแบบนี้นะกรอบนี้ก็สามารถเทรดได้นะครับส่วนวิธีการจัดพอร์ตก็ง่ายๆเลยนะครับยิ่งใกล้ๆนะครับ 1,544 เนี่ยเงินสดในมืออาจจะต้องเยอะขึ้นนะครับเพราะว่ามันถ้าเกิดว่ามันหลุดพรวดลงมาเราจะได้มีเงินซื้อนะครับและในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่า SET Index เริ่มเข้าใกล้บริเวณ 1,593 นะครับบริเวณนั้นนะผมคิดว่า หุ้นนะอาจจะต้องเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ต้องถึงกับ 100% นะผมว่าน่าจะมีหุ้นประมาณสัก 70% แล้วมีเงินสดอีกประมาณสัก 30% ไว้ถ้าเกิดว่ามันสามารถผ่าน 1593 ได้จริงอ่ะเราก็ยังมีเงินอีกประมาณ 30% อ่ะเอาไว้ไปฟาดหุ้นที่เบต้าสูงๆเพื่อวิ่งไปกับตลาดก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ